ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 10 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง จงทำให้การศึกษาพระคำเป็นนิสัย และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 2 ถึง 3 เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้น พวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด ในเมื่อพวกท่านได้ชิมแล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดีเลิศ พี่น้องคะ เช่นเดียวกับที่โภชนาการที่ดี เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการเจริญเติบโตทางร่างกายที่เหมาะสม พระคำของพระเจ้าก็เป็นอาหารที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณ เมื่อคริสเตียนละเลยพระคำของพระเจ้า เขาก็จะอ่อนไหวต่อการโจมตีจากมาร และอยู่ภายใต้องค์ประกอบ และอิทธิพลที่เสื่อมทรามของโลกนี้ จงระลึกว่า ผ่านทางพระคำ เรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ สร้างความเชื่อ และอุปนิสัย ดังนั้นเราจึงต้องเลี้ยงดูตนเองด้วยพระคำอย่างต่อเนื่อง 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 18 กล่าวว่า แต่ขอพวกท่านจงเจริญขึ้นในพระคุณ และในความรู้ของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้ และตลอดไปเป็นนิจ อาเมน จากนั้นในบทที่ 1 ข้อที่ 3 จะเน้นย้ำถึงความสำคัญของความรู้ในพระคำของพระเจ้าอีกครั้ง ซึ่งกล่าวว่า ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง พระเจ้าได้ทรงทำเพื่อคุณแล้ว และมอบทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อชีวิตที่ยอดเยี่ยมแห่งพระสิริและความชอบธรรม อย่างไรก็ตาม การดำเนินชีวิตแห่งความครอบครอง ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้สำหรับคุณนั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักพระคำของพระเจ้า และนำไปใช้ในชีวิตของคุณมากน้อยเพียงใด สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความรู้และการประยุกต์ใช้พระคำของคุณ ดังนั้นจงรู้จักพระคำ พระเยซูตรัสว่า คุณจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้คุณเป็นไท จงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเจริญเติบโตโดยพระคำ นั่นคือรู้จักความจริงของพระเจ้า 1 เปโตรบทที่2ข้อที่2กล่าวว่า เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด จงตั้งใจเรียนรู้พระคำของพระเจ้า นั่นคือกำหนดตารางเวลาที่สิ่งที่คุณทำทั้งหมดในช่วงเวลาดังกล่าว คือศึกษาและใคร่ครวญพระคำ จงเข้าถึงห้องสมุดดิจิทัลของศิษยาภิบาลคริสต์เพื่อรับชมและฟังข้อความที่สร้างความเชื่อทุกวันที่จะสร้างและเปลี่ยนแปลงชีวิต ทุกครั้งที่คุณเปิดพระคัมภีร์เพื่อศึกษา คุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และใคร่ครวญในสิ่งที่เฉพาะบางอย่างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นำมาสู่จิตสำนึกของคุณ ดังนั้นจงปลูกฝังนิสัยของการศึกษาพระคำเพื่อตัวของคุณเอง ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ใส่ความปรารถนาอย่างลึกซึ้ง ในตัวข้าพระองค์ที่จะรู้จักพระองค์ ผ่านทางการสามัคคีธรรมกับพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ยอมให้ตนเองได้รับการดลใจ สอน ได้รับความรู้ และฝึกฝนในเรื่องฝ่ายวิญญาณ ซึ่งทำให้ความเชื่อของข้าพระองค์เข้มแข็งขึ้น เพื่อทำให้ลิขิตชีวิตของข้าพระองค์ในพระคริสต์สำเร็จ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงทำให้การศึกษาพระคำของพระเจ้านั้นกลายเป็นนิสัยของคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์